สวัสดีค่ะ โอ้
เห็นไปอยู่ในกอง
ย เห็นแต่อยู่ในกล่องมันนี้เจอตัวจริงแล้ว
จอดหายไวๆจ้าหายไวๆจ้า
พี่น้อง FC มาเยี่ยมแม่หน่องเดินทางมาจากไหนคะบอก
มาจากกรุงเทพ กรุงเทพค่ะ
ป้า
ตั้งใจมาเยี่ยมเลยที่ทักไลน์ไว้ว่าจะมาเยี่ยมแม่หน่องค่ะ
ตั้งใจมาเยี่ยมแม่หน่อง ดีใจค่ะพี่น้องเบิ่งแน่
แต่ว่าพี่ๆเขามาทำบุญด้วยก็เลยชวนพี่เขาพามาค่ะ
มาจากชวนมาชวนมามามาเดี๋ยวพาไปกินข้าว
เชิญค่ะ
พี่น้องดีใจหลายเด้อ
ดีใจจังเลยเห็นแขนแล้วตอนนี้ออกแล้วค่ะ
เพิ่นเห็นแม่หน่องแขนหักเอาแขนอันกายภาพค่ะเมื่อนี้
โอ้ยเบิ่งทุกสวัสดเห็นเพิ่นนอนเจ็บเพิ่นไปกายภาพหรือตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะอุ๊ยสวยจังเลยยังกระดารา
สวัสดีค่ะ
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 บอก FC หน่อยเรามาจากไหนกันบ้างคะ
เอามาจาก
เดินทางมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพอ่ะเออ
ป้า
มหานครค่ะตั้งใจมาหาแม่หน่องที่สวนวันนี้เลยค่ะ
พี่น้อง โอ้ยดีใจมากเลยโอ้ยดีใจมากเลยป้าพี่น้องเบิ่งแน่
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ดีใจหลายป้า
ยินดีค่ะ
พี่น้อง ดีใจดีใจป่ะเดี๋ยวเราไปแม่น้องเตรียมเขาไปกินเด้อ
ค่ะ
ค่ะ กันมาแบบ
เดี๋ยวเราจะกินข้าวเย็นกัน
อัน ทำงานจ้าเอาให้เพิ่นเบิ่งว่านี่อุ้ยแล้วเป็นตาฮักตาฮักเด้วะค่ะ
นี่ ไอ้ตีกำลังเตรียมของที่จะไปไลฟ์พรุ่งนี้
โอ้ ผลิตภัณฑ์ โอ้กับน้องเบสกับน้องบิ๊กใช่ไหมคะโอ้
กับน้องเบสกับน้องบีมเชิญทางนี้เลยค่ะ
สุดยอดเลย
บรรยากาศดีนะคะ
ค่ะนี่ยังไม่ได้ชิมน้ำพริกเดี๋ยวอุดหนุนน้ำพริกแม่หน่อย
น้ำพริกแม่หน่อง
สุดยอดเลยค่ะแม่หน่องดีแล้วแขน
มาดูเตรียมกับข้าวรอ
อุ้ยเตรียมกับข้าวรอ
เตรียมกับข้าวรอนะคะ
โอ้ย
กำลัง
ขอบคุณค่ะ
ตำส้มตำเพิ่มพี่หมูตำส้มตำได้เลย พี่เตรียมกับข้าวรอจ้า
แขนเป็นยังไงล่ะแม่
โอ้
กิน
เดี๋ยวนะคะ เวลาแขกไปใครมาแม่เตรียมอย่างนี้ทุกท่านเลยไหมคะ
เห็นอย่างนี้ประจำที่อยู่ในไลฟ์เอาให้ดูค่ะ
เห็นอย่างนี้ประจำคือเรา
สุดยอด
จะดีใจที่ทุกครั้งที่มี FC มาเยี่ยมเราเนาะก็แบบ เพิ่นหาเข้าห้องกับต้องหาเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นมาเยี่ยมฮอดบ้านห้องกับต้องหากับเขาวกับน้ำผู้ใดบ้านแบบเต็มโต๊ะ
แม่ค่ะเบิ่งตลอดอันว่าโน้ตกลับจากม่วงเหรอคะนี่ที่เพิ่นมานะแม่
เตรียมกับข้าว วันโนนเพิ่นไปเชียงใหม่หมืออื่นเพิ่นก็เลย
เอาเพิ่นบ่ไปหาน้องไรบ่ค่ะ
พอดีเพิ่นมีภารกิจไปทำภารกิจไอ เกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลอะไรให้คุณหมอค่ะเพิ่นเลยมา
โอ้ โอ้ค่ะ
บอกแม่ว่า ไปแบบได้ยังไง <laughs> มากินข้าวกับแม่
ตัวจริงเป็นตาฮักค่ะ
บอลรถกลับไปแล้ว
ตัวจริงเป็นตาฮักค่ะ ถ้ากันเบิ่งอยู่กรุงเทพนี่เปิดให้กันเบิ่งเด้ว่าจะพา
มาด้วยกันด้วย
อันจะพาไปหาแม่น้อง
นั่งค่ะนั่งนั่งนั่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นั่งค่ะนั่งเลยนั่งค่ะ เดี๋ยวเอาจานมาให้
โอ้ยเดี๋ยวขอล้างมือแป๊บค่ะ
หม้อข้าวอยู่ตรงนี้พี่หมูตำส้มตำกับทอดปลาหมึกเพิ่มเนาะ
ค่ะ โอ้แค่นี้ก็เยอะแล้วได้แม่
อันนี้เปิดเป็นร้านอาหาร ไม่ได้เปิดค่ะ ว่าจะเปิดก็ยังไม่เปิดสักที อันนี้ก็มีส่วนมากอยู่นี่ก็ญาติญาติกันนู้นน่ะน้องออมคนสวยคนนู้น
อ๋อค่ะ
เป็นน้องสะใภ้
เห็นในไลฟ์แล้วค่ะน้อง
อันนี้
ตัวจริงเห็นแล้วสวยน่ารัก
นั่ง อยู่หันหลังให้เราคือน้องยาเป
อ๋อ ส็วัสดีค่ะ
นน้องสาวคุณพ่อสาคร
อ๋
อยู่กันแบบครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวจะพาไปเดิน เดี๋ยวเราจะพาไปเดิน
เบิ่งอยู่ว่าเราก็ฮักพี่น้องเราก็ฮักกันดีแท้กันเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดนำกันหมด
ใคร
เว้าสู่เพิ่นฟัง
แม่ดองขออนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อย
เว้าเรื่องนั้นพร้อม
ได้ค่ะห้องน้ำเดินไปเลี้ยวซ้ายนะคะ
เขาปวดท้องนะ
นี่ก็บอกจะเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอคะ
เออ
เข้าได้เลยค่ะเดินไปเลี้ยวซ้ายนะคะ
เขาเห็นเราคุยเพิ่นเนี่ยเพราะว่ามีตั้งแต่
คุยเพิ่น
คอมเมนต์กันแหม
ลืมหอดกันเขา
แม่หน่องบอกหนูหน่อยว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้แม่หน่องกำลังเตรียมของที่แม่หน่องจะไปไลฟ์สดนะคะอันนี้
อ่า
FC เพื่อนมาเยี่ยมแม่หน่องแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้คือกำลังเตรียมแพ็คของนะคะ
ค่ะ
เตรียมแพ็คของไว้ที่เราจะไลฟ์สดพรุ่งนี้
อ๋อแม่จะไปไลฟ์ที่ไหน
กับ ที่กรุงเทพบ้านไม้ลูกไส้หลายอีแม่หน่องด้วยจ้า
ว้า ว
บ้านของ ผู้ใหญ่บ้านที่แลนหลังไม้แม่หน่องกติไปให้กำลัง
เจ็ดบ้านฟินแลนด์
อ
ใจลูก๋ไส้หลา
อ ค่ะ
ไปตามหาคุณแม่น้องดีด้วยนะ จะไปไลฟ์กับเบสคำสิงกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็
ค่ะ
แม่น้องจะจัดแนวยูแนวกินไปตอนลูกน้ำจ้อมืออื่นนี่จ้ะอันนี้ก็คือเตรียมเผื่อสมมุติว่าพรุ่งนี้
ค่ะ อืม
ลงไลฟ์แล้วเนาะTikTok มันต้องส่งภายใน24 ชั่วโมงเราก็เลยแพ็ครอเพราะฉะนั้นใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ อย่าลืมกดตะกร้าอุดหนุนแม่หน่องนะคะเดี๋ยวแพ็คไว้สิเป็นหมันได้พี่น้อง
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะคะพี่ๆกำลังเตรียมตัวแพ็คของแพ็คสินค้าเพื่อบริการให้กับ
กำลังเตรียมแพ็คของค่ะ
FC ของแม่หน่องเนาะก็ฝากเป็นแรงหนุนใจฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่หน่องคนสวยของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะอุ้ย
น่ารักมาก
พูดเก่งมากเลยแม่หน่องว่าแม่หน่องเก่งแล้วเพื่อนบอกเก่งก็ไม่ได้
น่ารักมากค่ะ น่ารักมากเจอตัวจริงแล้วน่ารักมากเพิ่งจะเคยดูคลิปของท่าน
เดี๋ยวเข้ามานะคะ
2-3 ครั้งโดยพี่ทิพย์แนะนำให้รู้จักแล้ววันนี้พี่ทิพย์ก็ชวนมาเนาะก็มากันแบบสี่สาว
ค่ะ ค่ะ
Spice Girl ค่ะนะคะมาเจอแม่หน่อง Spice Girl มากกว่าอีกค่ะนะคะฝากเป็น
ค่ะ
FC แม่หน่องด้วยค่ะค่ะยอดเยี่ยม
ค่ะ เดี๋ยวเราพา FC กินข้าวกันนะจ้าเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะตอนนี้แม่หน่องเตรียมกับข้าวแล้วกับข้าวของเราเตรียมแล้วพร้อมแล้วค่ะชามไอจานอยู่ตรงนี้หยิบมาให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตรงไหน
เนี่ยอยู่ในนั้นเราเปิดขึ้นเลยค่ะ
โอเค อ่ะช่วยกัน
เอาจานแล้วก็ช้อนส้อมอยู่ตรงนั้นนะคะแม่หน่องแขนไม่ค่อยสะดวก
โอ้ยเตรียมไว้หมดทุกอย่างเรียบร้อย
ชอบเดี๋ยวใส่
น้องออมกับน้องยามาน้องดิวมากินด้วยกันเลย
เชิญเลยค่ะกินข้าวด้วยกัน ไม่รู้ใครเป็นเจ้าบ้านนะเนี่ยเชิญกินข้าว
เดี๋ยวพี่หมูส้ม
รู้ใครเป็นเจ้าบ้าน
ตำส้มตำแล้วก็
เชิญหมดนะเองนะ
เอาแก้วบอง โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะคะเดี๋ยวเจอกัน นั่งก่อนค่ะบ๊ายบาย